ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพา FC ทุกคนไปตามแนวทางของพ่อถนอมเนาะค่ะ พ่อถนอมฝันว่ามีคนมาบอกเนาะค่ะ แนวทางของพ่อถนอมจะเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งพรนภารบกวนพี่ๆแม่ๆน้องๆทุกคนฝากกดติดตาม เพจพรนภาพารวยช่องจริงเห็นได้เด้อค่ะ ทาง Facebook นะคะพรนภาก็ลงคลิปเหมือนกันเนาะค่ะ ตอนนี้ผู้ติดตามบ่ทันได้ครบหนึ่งหมื่นเนาะค่ะก็รบกวนแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว่าจักมันสิเอาบ่มันว่าบ่พอเท่าใดว่าขนาดมัน
มันบ่เป็นโกนบ่
มันเบิ่งใหม่ บ่โกนจอดใหญ่บ่เสมอกัน
อืมถามเลขเด้อมื้อนี้
เออ
เซาเว้าเรื่องใหม่แล้ว เรื่องเลขแล้ว
อืม เออ
ฝันบ่ค่ะ ฝันบ่
ฝันอยู่
ฝันจั่งใดค่ะ อีกมื้อสองมื้อก็ออกแล้วเลข
เออ
เป็นตาได้ลงทุนนำบ่ หนูก็ซื้อคักแต่งวดว่างหั้น
โอ้ย
1991ออก16
แม่นขอเจ้าสิถูกอยู่ดิ เจ้ากลับอะ
ถือจั่งใดบ่ปิ้นบ่ปิ้นหัวเลย
ข้อยก็บ่กลับคือกันข้อยบ่ปิ้นหัวคือกัน
ป๊าดซื้อตั้งว่าตัวละ 4,000
อืมควันออกหูเลยแหล้ว
เลขออกมาควันออกหูเลย1991อย่างเดียวลอตเตอรี่อีก
ก็ 1991แล้วก็ก็มาซื้อ61บัด16บ่ซื้อ
บ่
เออ
คือกัน โอ้ย
ออกมาจังมาจมว่าซั่นยายเรือน
งวดนี้ฝันบ่
งวดนี้ฝันอยู่แต่ว่ามันจักสิจั่งใดฝันว่าอั่นเขามาเขียนให้
ฝันแต่ต่องวดหรือเพิ่งฝันนี่
เพิ่งจะฝันนี่
ฝันวันพระรึมื้อใดค่ะ
ฝันเมื่อก่อนนี่
คันแม่นหนูมาแต่ต่องวดก็คือบ่ฝันเนาะ
บ่บ่ฝัน
หนูเลยบ่กล้ามาถ้ามาเที่ยเดียวจบเลย
อืม อืม
เพราะว่าย้านไปเลี้ยงวัวทั้งย้านไปตัดอ้อยหนูเลยบ่มาเลย
เออ
ผู้หญิงหรือผู้ชายมาเขียนให้
ผู้ชาย
เคยเห็นหน้าเพิ่นบ่
บ่บ่เคยเห็นหน้า
เป็นคนทางเขา
มันบ่เคยเห็นหน้าบ่เห็นบ่เห็นคนเจ้าของรู้จักนะมันมา มันมาให้เขียนให้เลยมันก็ว่ามันไป มันบ่ถูกจักเที่ยหลายเอาเอาไปลองเบิ่งว่าซั่นว่า
อืมรู้อีกว่าซื้อเลขบ่ถูกจักเที่ย
เออ
ก็บ่ถูกอีหลีเนาะ
นี่ก็บ่ถูกอีหลี
อืมเอาไปลองเบิ่ง
เออ
เพิ่นว่าบนรึว่าล่างค่ะ
เพิ่นให้สามตัว
อืมสองตัวให้บ่
บ่
ให้หางเดียวเลย
ให้หางเดียว
อืมรู้อยู่เนาะว่าซื้อเลขบ่ถูกจักเที่ยหลาย
เออ เพิ่นให้อั่น525
อ้าวห้าสองห้า
คล้ายๆตัวเก่าเลย
อืมคล้ายๆตัวเก่าเนาะ
อืม
อืม
ห้าสองห้าเพิ่นให้หมุนอยู่ในนี้บ่ค่ะ
ให้หมุนนั่นเลย
หมุนได้ห้าสองสองห้าห้าห้า บอกเป็นโตเลย
บ่เป็นโตเลยนี่
บ่ได้เขียนให้
บ่
พ่อถนอมซื้อสลากกินแบ่งไว้ไป
มันบ่ทันได้ซื้อ
อืม
อืมในนี้ก็มีแต่55ทันได้ออกกับ25
เคยฝันมีคนมาบอกเป็นโตจั่งซี้บ่
เคยฝันว่าเคยคนไปบอกเป็นโตแต่ว่ามันมันสิมันสิเป็นแต้มหลุดอยู่แต้มหนึ่งตลอด
อื
อืม
ม ถ้าคนมาบอกเป็นโตสิหลุดแต้มหนึ่ง
เออ
อืมเป็น26ค่ะ
ห้าสองห้า
จันมันเป็น51ซั้นนะ
อ๋อ
อืมย้านเป็น 51
อืม
อาจสิเป็น
อืม
51
ห้าหนึ่งห้าจั่งซี้บ่คะ
เออ มันอยากหลุดลงมาจั่งซี้ล่ะ
อืม คันแม่นโตกันก็คือห้าหนึ่งบ่
เออ คือ51
อืม อือ ๆ กันห้าหนึ่งหนึ่งห้า
อืม
ส่วนมากหลุดบ่แม่นเพิ่มแม่นบ่ค่ะ
อืม มันจะหลุด
อืม
หลุดแต้มทีละแต้ม
อันนี้โตกันเด้อพี่น้อง
อืม
ลดลงว่างั้น
อืม
พ่อถนอมเลาว่าเลาฝันเป็นโตค่ะ คนมาบอกเป็นโต ถ้ามันบ่มาคือมันจะ มันจะลดลงแต้มหนึ่ง แต่ว่าโต โตเน้นนี่เน้นสองห้าบ่ค่ะ
เน้น เน้น25 52นี่ล่ะ
เพิ่นเน้นสองห้าห้าสอง เน้นสองตัว ถ้าเป็นเลขสามตัวนี่เป็นเลขหาบเนาะ
อืม
ห้าสองห้า แต่ว่างวดนั้นมันออกสองห้าสองแม่นบ่นุ่น
แม่น
สองห้าสอง ห้าสองห้าบ่ทันออกเนาะ
อืมทันได้ออก
แล้วงวดถัดมามันก็มาออกห้าสองล่าง เพิ่นอยากได้หยังนำเพิ่นเอาเลขมาให้
บ่จะได้หยังย่างไปซื่อๆเลย
อืมเพิ่นว่าซื้อเลขบ่ถูกจักเที่ย
อ้าว
เออบ่ถึกเที่ยหลายเพิ่นว่า
เนาะ
อืม บ่ถูกจักเที่ยหลาย
อืม
เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าว่ามันจะออกหรือจั่งใดนี่เลขสองห้าสอง ห้า ห้าสองห้านี่
ก็บ่ได้ว่าออก เอาเขียนให้แล้วก็บอกเลยนี่ เอา เอาไป เอาว่าซั่นน่ะ
อืม
บอกแล้วก็ไปเลย
ผู้ชายพ่อถนอมฝัน
อืม
ฝันได้สองมื้อแล้ว ฝันว่าผู้ชายมา มาบอก มาบอกรึมาเขียนก่ะ
มาบอก
มาบอก
หนูมาเขียนให้
ห้าสองห้า
อืม
ตัดให้ห้าสอง สองห้า ห้าห้า เพิ่นบอกว่าถ้าฝันว่าคนมาบอกนี่มันจะลดลงแต้มหนึ่งก็เลยเป็นตัวกันหนึ่งห้าห้าหนึ่งเป็นตัวกัน ตัวที่เน้นคือสองห้าห้าสองบ่แม่นคนบ้านเราแม่นบ่ค่ะ
บ่
แล้วงวดนี้บ่ได้จุดธูปไอ้ไข่แม่นบ่ค่ะ
บ่ บ่จุด
อืม นอนอยู่นานี่ก็บ่มีภูมิ อั่น นำไร่นำนาปู่ตาแหกบ่มาเข้าฝันเลยแม่นบ่ค่ะ
อืม
กล้องน้องนุ่นมันคือเป็นเส้น
อืม
หือ
มันเป็นจั่งซั้นน่ะ
อืม
มันเป็นการเวลาเราถ่ายรูป
เว้ย เป็นเส้นเป็น อันนี้คือ อั่น อิหยังที่เขาเจ้ายิงปืนกล้องแหม
สิ
เออ
แม่น
โอ้ย
เลขลาวก็มื้อก่อนน่ะซื้อ76ตัวเดียว
จ้ะ
มันบอก67
อ้าวบ่ได้กลับบ่
บ่กลับยายว่ากลับบ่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 ต้องกลับมันล่ะ
อ้าวเมื่อคืนนี่หนูซื้อ065ตัวละ150มันออกหยังรู้บ่
ออก60ติ
มันออก060
อืมบ่ได้จักบาท
ติ
สามตัวผิดตัวเดียว บัดนี้สองตัว06ก็บ่เอาหนูเอาแต่ 65ตัวละ200มันออก065
มั่นใจโพด มื้อวันจันทร์ซื้ออยู่ศูนย์หก
เอ๊ยมันออก 0 060หนูซื้อ 065
เก้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์นั่นบ่
ค่ะ แล้วข้างล่างมันออก80
ติโอ80
เมื่อคืนนี่เลขลาวออกข้างล่าง80ข้างบนออก060
อื
หนูซื้อ
ม
065มันสามตัวผิดตัวหนึ่งผิดตัวท้าย
คิดสุดท้าย
06 หนูบ่เอาหนูว่ามันออกเลขไทยแล้ว
อืม อืม
มันเป็นหยังคือเอาเลขไทยไปออกลาวเลขลาวไปออก
มั่นใจหลาย
ยังว่านั่นแหล้ว
ไทย อือพี่น้อง FC FC โทรมาแอดได้ซื้อไหม 06
อืม วันจันทร์หนูก็ซื้ออยู่แต่ว่าวันพุธมาหนูบ่ได้ตามเดะศูนย์หก
ยายหวงว่า เจ้ากลับบ่แล้วเลขบ่เดี๋ยวเจ้าก็เสียใจอยู่ดอกว่าซั่นว่า
อืม แล้วเจ้าก็เสียใจแม่น
อืม
เออก็แม่นอีหลีอยู่นี่
อีหลีเสียใจอีหลี
เอาเอามาแต่ไส 76
ได้เสียใจ
เออมันนั่นคืออยากซื้อนะ
เลขเลข76ปู่ขาวตั้งแต่ต่องวดขอเพิ่นให้
แม่น
เออ
หก
676มา
อืม
เจ็ดหกบ่ซื้อ
มาออกลาวสองงวด
ออกสองงวดต่อกัน
เออ
แล้วโค้งสุดท้ายไปขอนำเพิ่น065
อืม
มันมาออก06 เมื่อคืน
ออก 06
แม่นศูนย์หกเมื่อคืน
แต่ว่า65บ่ทันออกบ่รู้ว่ามันสิไปไทยบ่
เราก็พากันเว้าอยู่เนาะว่าถ้าเกิด อั่น เลขตัวนี้มันออกไทยให้ไทยแต่งวดว่างหั้นเนาะ ปู่ขาวนี่คือสิเข้าเลขไทยศูนย์หกคักคักเนาะ เราเว้ากันอยู่มื้อนั้น
เออมันมาออกลาวอีก
จั่งใดมา
มันออกวันที่ 17
06
ออกลาวศูนย์หก
วันบ่งวด
แม่นค่ะ ออกวันที่17
มื้อนี้วันครู
วันครูบ่ออก
แม่น
วันครูบ่ออก
ออกวันที่สิบเจ็ด
อืม
ก็บ่รู้ว่าจั่งใดเนาะเพราะว่าเลขวันครูมันออกไปแล้ว
แม่น บ่แน่
16งวดที่ผ่านมา
อืม
แม่น
บ่รู้ว่างวดนี้มันสิกลับมาออกอีกบ่
อืม
อ้าวสรุปว่าพ่อถนอมฝันส่ำนี้เด้อค่ะ ฝันว่าผู้ชายมาบอก525ตัดให้52 25กับ55นะคะเพิ่นบอกว่าถ้าฝันว่ามีคนมาบอก มันจะออกหลุดลงแต้มหนึ่งคือโตกันคือ5115นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเพิ่นเน้นอยู่2552ขอบคุณพ่อหลาย ๆ ที่แบ่งปันนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อถนอมนะคะหมาน้อยแล่นอยู่นี่ก็บ่คาบเลขให้เลย
บ่
คือคาบแต่รองเท้า มายามใดต้องซ่อนรองเท้าเด้อพี่น้อง
อั่นพ่อใกล้มื้อเลขออกนี่ฝันบ่
เออ
เพิ่นบ่คาบเลข
คะ
บ่บ่บ่ฝันคันฝันแล้ว
อ๋อ ก็คือแล้วเลยแม่นบ่
ฝันแล้วแล้วเลย
แล้วเลย
คลิปเดียว
แม่นฝันได้ก็บ่ค่อยถูก
อ
คันได้
อืม
ืม
ถ้าสิได้สิฝันต่องวด
งวดแรกเลย เออคันฝันไปแล้ว
อืม
อืม
เป็น10งวดได้จ้างฮอดหมอลำจ้างฮอดหนังเด้อพี่น้อง หมอลำกับ อ่า กับหนังกลางแปลงก็อยู่สถานที่แห่งนี้
นี่แหล้ว
เออ
อืม
ตั้งอยู่นี่
ตกมา.